สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแม่มะลิ ครัวบ้านๆอีกแล้วนะครับ วันนี้แม่จะ ทำ ไก่ต้มน้ำปลาภาค2นะครับ ซื้อไก่มา แม่จะฉลองแม่ได้ พัน ซับตะไคร้นะครับ <laughs> แม่ฉลองก็เลย จะ ไก่ต้มน้ำปลาสักหนึ่งตัวนะครับ แม่ก็ล้างก่อน เอาน้ำมะนาว
เกลือ
สูตรของแม่นะครับ น้ำมะนาวกับอะไรอ้วน
เกลือ
น้ำมะนาวกับเกลือนะครับ
เกลือ
ก็ล้างออกดีๆ ไก่บ้านนะครับ เนี่ย ล้างถูๆหน่อย ดูชัดๆไปเลยครับ ล้างนี่เอาน้ำมะนาวล้างนี่มันจะ
ไม่คาวนะ
ไม่คาวด้วยครับเพราะเมือกมันออกเนาะ
ไขมันข้างในมันออกเลย มันไม่อับไม่อะไรนะเพราะว่า ไก่แล้วไม่ได้ฆ่าเองไงเนาะ
ใช่ครับนี่ครับก็ล้าง ให้มันนั่น เกลือกับน้ำส้ม น้ำมะนาวครับ เนี่ย ซื้อน้ำมะนาว 55% นะครับอสร ครับเรียบร้อยครับ ไก่พักไว้ก่อน แม่ก็จะมาเอา พวกผัก นะผักดับกลิ่นคาวนะครับ ก็มีตะไคร้ อะไรว่า
ตะไคร้กับขมิ้น
ตะไคร้กับขมิ้นนะครับ
สองอย่าง อันนี้ไม่ใส่น้ำจิ้ม
นี่ครับ ตะไคร้กับขมิ้น ไก่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ต้ม น้ำปลา ยัดเลย พวกใบ พวกอะไรเนี่ยมันก็หอมเนาะ
ยัดเลย
ยัดเข้าไปครับ ยัดเยอะๆเลยนะครับ ถ้ามีเยอะก็ยัดเยอะเลย มันจะได้หอม หอมกลิ่นพวกตะไคร้ แล้วขมิ้นนี่ต้องตำไหมตำทาเหรอ
พูดซื้อขมิ้น
อ๋ออ้วนซื้อขมิ้นผงมาทาเลยใช่ป่ะ ขามันยัดลงไปด้วย ให้มันเข้ารูปเข้ารอย
โอเคได้ละ
นี่ครับ นี่แม่ยัด นี่ขมิ้นผง ขมิ้นผงก็ขาย ห่อเท่าไหร่อ้วน ห่อเท่าไหร่
7 บาท
ไม่เป็นไรก็ค่อยๆเดี๋ยวค่อยยัด ทาไปก่อน ขมิ้นนี่ก็เพิ่มสีสันให้มันด้วยนะครับแล้วเป็นดับคาวได้ด้วยเนาะ
เออเนาะถ้าแต่คน ชอบกินขมิ้น นะ
กินขมิ้นก็ดีนะครับดีต่อสุขภาพด้วย
ปกติก็กินขมิ้นเม็ดมัน
ทารอบตัว
ทาที่หนึ่งไปใส่น้ำอีก
สีสวยนะครับเหมือนกับสีทองนะครับ
เหลืองทองเลย ไปต้มกัน
เดี๋ยวแม่จะไปต้มนะครับก็ยัดแค่ตะไคร้ ไม่มีอะไรมากครับต้มแล้วก็ทาขมิ้นแค่นั้นนะครับเดี๋ยวแม่จะไปต้ม น้ำปลา นี่ แม่ก็ต้มน้ำไว้ นิดนึงนะครับ
พอมันเดือดใส่ปลาลงไป
แล้วก็น้ำปลาลงไปครับน้ำปลายังไม่ผสมอะไรใช่ป่ะ
น้ำปลาอย่างเดียว
น้ำปลาอย่างเดียวประมาณ1ช้อนนะครับ
ใส่น้ำตาลไป1 ช้อน
แล้วก็น้ำตาล
ครึ่งช้อนครึ่ง
ทรายแดง ประมาณ2
ช้อนครึ่ง
ช้อนก็ได้ช้อนครึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ซีอิ๊ว
ก็ใส่
ดำ
นิดเดียว
เพิ่มสีสันหน่อย แล้วก็สูตรเด็ดของเรานะครับ ไก่ลงไปเลย นี่ ขมิ้นเทลงไปในท้องนิดนึง โอ้โห
ล้างไปเลยครับ
แต่ก็สีสวยนะครับ ล้างขมิ้นเทลงไปเลยครับ แม่ล้าง
ต้มไว้ประมาณไม่นาน20 นาที
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแม่มะลิครัวบ้านๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวแม่ก็ตุ๋นไว้ก่อนนะครับ ตุ๋นไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะแม่อ้วนเดี๋ยวค่อยมาดูนะ
อืม
ตุ๋นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เปิดแก๊สเบาๆนะครับ จะเปิดแรง โอเคครับเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ เดี๋ยวแม่ก็มาตำน้ำจิ้มรอนะครับ ส่วนผสมของเราก็มี นั้น พริกสด ไข่เค็มวันไข่ต้มไม่มีแม่จะใส่ไข่เค็มด้วย แล้วก็มี อันนี้ ข
ขิงิ
งนะครับนี่ขิงกระเทียม
ขิงแก่
รากผักชี นะครับแล้วก็ นี่ ถั่วตัดนะครับใส่ถั่วตัดด้วย ให้มันหวานหวาน มะนาว แล้วก็ กระเทียมดองนะครับ
ตามเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวแม่จะตำ มาดูแม่ตำ อ๋อวินมอไซค์จะต่อยกันแล้วมั้ง ต้องโขลกพริก
เออ ไปแอบดูเขาทำไม
แม่ก็โขลกไปเรื่อยๆนะครับ ทำน้ำจิ้มรอ อะไร แม่ก็ใส่ถั่วตัดไปประมาณ2 อันนะครับ โอ้โห คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ กี่อันนี่
ใส่หลายอัน
ใส่ละอันเหรอป้านึกว่าใส่2 อัน
เปล่า
ใส่ไป
มันมีถั่วด้วยมีงาเลย
มีงา มีน้ำตาลด้วย
กินด้วย
กินด้วย มือทำไมขาวอย่างนั้นล่ะ ขาวซีดอย่างนั้นล่ะ
หืม
ขมิ้น เสียงโวยวายเขาก็ทะเลาะกันนะครับ การไม่เข้าใจกันก็ทะเลาะกันธรรมดานะครับ อยู่เป็นคนหมู่มาก เราทำกับข้าวเราไม่ต้องไปทะเลาะกับใครนะครับ เสียงอาจจะเข้า กล้องมั่งนะ เข้าหรือเปล่าผมไม่รู้นะ โอ้เข้าไปครับ นี่ครับสีสวยมาก เดี๋ยวมันดูใกล้ๆ สีอย่างสวย
นี่ทำน้ำจิ้มแบบเต็มๆมาเนี่ยให้ดูน้ำจิ้มแบบบ้าน
อันนี้น้ำจิ้มแบบ
ยโส
สุดยอดนะครับ
กินกับข้าวสวยได้นะ
ก็มี ไข่ต้มไม่มีก็ไข่เค็มก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องกะว่า ไข่มันจะเค็มหรือเปล่าเราต้องชิมนะครับ แม่ก็โกะ
ปกติจะใส่ไข่ต้มนะ
ปกติจะใส่ไข่ต้มนะ
ไม่ใส่ ปรุงละ เสร็จ มะนาว
แม่ก็บีบมะนาว มะนาวหน้านี้มันไม่ค่อยมีน้ำเนาะ
ใส่2 ลูก
ไม่ค่อยมีน้ำนะครับมะนาว แพงด้วยนะครับ ใส่ประมาณ แล้วแต่ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ เยอะหน่อย
อันนี้มันไม่ค่อยมีน้ำว่าใส่2 ลูก มะนาวเชียงรายเลยนี่ น้องมันเอามาให้ จงเอามาให้
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับเพราะเราใส่ถั่วตัดเข้าไป
เอาอันนี้ให้อ้วน
ได้ ยำดอง
เดี๋ยว
เหรอ ใส่
น้ำปลาผงนัว
ใส่กระเทียมดองด้วยนะครับใส่แต่น้ำ
ใส่น้ำมัน
ฮะ
ใส่แต่น้ำมัน
ใส่แต่น้ำนะครับ น้ำกระเทียมดองนะครับ
มันมีกลิ่น
ให้มีกลิ่นหอม แค่น้ำจิ้มนี่น้ำลายแตกนะครับ ถ้าน้ำจิ้มเขาทำที่เขาต้มไก่ต้มน้ำปลาเขาทำขายมันไม่เหมือนกับเราทำ ใส่ชูรสลงไปนะครับ
อันนี้คือน้ำอุ่น
น้ำอุ่น เทน้ำอุ่นลงไป ประมาณ
กะเอา
กะเอา
ข้นมาก
เข้มข้น อุ่นเย็นเจี๊ยบเลย ยั่วๆเข้ากัน
กินหน่อยไป ข้นไป ยังไม่ได้เติมเค็มๆนะ มีแต่ไข่เค็ม
มีแต่ไข่เค็มนะครับ ยังไม่ได้เติมพวกน้ำปลาเกลือนะครับ
ยังไม่ได้เติมน้ำปลา
เดี๋ยวเรามาชิมดูว่า มันจะเป็นไง เป็นไง
ใส่เกลือหน่อย
ใส่เกลือนิดนึง
ก็ไม่ใส่น้ำปลานะ
ไม่ใส่น้ำปลาเหรอ
ไม่ ก็ต้มไก่น้ำปลาแล้วคือใส่น้ำจิ้ม
แล้วแต่กุ๊กเลยครับ
ใส่เกลือไปเลย
ใส่เกลือ นิดนึง แล้วแต่ความชอบของเราล่ะครับ ยั่วเข้ากัน เป็นไง
ไม่ค่อยเปรี้ยว
ผมน้ำลายแตกเลย
ข้นไป มะนาวอีกหน่อย
ใส่มะนาวอีกนึงแม่บอกว่าไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับ
ไม่เปรี้ยวจริง
ออกเปรี้ยวหวานเนาะ โยะเข้ากันแล้วก็เทใส่ถ้วย น่าจะอร่อยแล้ว ดู แค่น้ำจิ้มนี่ก็ผ่านแล้วนะครับผมว่า ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
โอเค
แค่น้ำจิ้มเนี่ย เทเสร็จเลย
เทใส่ไม่ได้เลย
แล้ว ถ้าบ้านๆเราก็ถ้าน้ำจิ้มนี่ก็ให้เลยครับ คะแนน น้ำจิ้ม
อะไรนะ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูไก่นะครับไก่กำลังต้มอยู่นู่น ผมต้มเตาถ่านนะครับ เนี่ย ก่อถาดแม่งเลย ตุ๋นไว้นานๆให้มันเปื่อยๆนะครับ แดงถ่านกำลังดีเลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับ น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
แล้วรอไก่
โอ้ อลังการ
พอแล้ว
แม่ดังเตาเลยนะครับ สุดยอด
ต่อเลย
ไม่สุกก็ต้องสุกนะครับ เพราะเป็นชั่วโมงกว่าแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยมันจะทำให้หนังมันหลุดเนี่ย จะไม่สวย
ต้องขอโทษนะ
นี
มัน่ร้อน
จืด
โอเค
ควัน
น่าอร่อย
น้ำซุปก็เอาไว้ กินกลับก็ได้นะครับ สุดยอด เดี๋ยวแม่จะกินชิมให้ดู
ไป
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แม่กับมาสีก โอ้โหสีสันน่ากินเต็มสูบครับวันนี้แม่บอก ฉลอง1,000 subscribe นะครับแม่ดีใจมากว่าโอ้โหมีคนดู ให้กำลังใจเรา เยอะขนาดนี้เลยเหรอขอบคุณมากๆครับแม่บอกครับ อร่อยเต็มสูบนะครับ ไก่ต้มน้ำปลาเต็มสูบของแม่มะลิ
อร่อย
อร่อย
หอม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไม่ต้องพูดถึงครับสุดยอดนี่น้ำจิ้มไข่
ไป
นี่ไก่ ฉีกกินเลยครับ จิ้มเนี่ย
ไม่ใส่ใจเท่ากินมือนะ
สะใจ บ้านๆนะครับ ครับผม
นั่น
ทำง่ายๆสไตล์คนอยู่ตึกอยู่หอนะครับ
กินแต่ไก่
กับแม่มะลิครัวบ้านๆนะครับทำง่ายๆไม่ต้องมีครัวไม่ต้อง มีอะไรมากเราก็สามารถทำกับข้าวได้ เนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆฝากกด subscribe ให้แม่ด้วยนะครับ ไก่ ต้มน้ำปลาเต็มสูตรนะครับของแม่มะลิขอบคุณครับ ไก่ต้มน้ำปลานะครับ
เออ